สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ช่อง Julie NP Channel เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดอันลูกชิ้นย่างน้ำจิ้มเป็นของสุรินทร์นะคะ ลูกชิ้นยืนกินนะคะ ที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้นะคะ สูตรนี้เฮากะบ่แม่นสูตรเจ้าของค่ะ เอามาจากเพิ่นอีกเทื่อนึง นี่ค่ะ หน้าตาสีสันกะจะจั่งซี้ค่ะ แล้วก็มีพริกทอดค่ะ ใส่ลงไป แต่ว่าสูตรของสุรินทร์จะบ่มีพริกทอดเนาะค่ะ อันนี้เฮาเพิ่มลงไปนิดนึง นี่แหละค่ะ มื้อนี้เฮามาซิมนำกันว่าจะเป็นรสชาติจั่งใด เดี๋ยววิธีเฮ็ดเดี๋ยวให้ไปเบิ่งก่อนนะคะ แล้วก็กลับมากินกันค่ะ มาซิมเบิ่งไปค่ะ อันดับแรกค่ะ เฮาก็เปิดไฟตั้งหม้อ เติมน้ำไป 200 ml นะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำตาล น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือผู้ใดสิใส่น้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ มื้อนี้แอดใส่น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ 300 กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆ ค่ะ คนจักหน่อย น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำกระเทียมดองนี่ 200 ml ค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกนี่ก็ 200 ml ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่แน่ใจในการคั้นมะขามเนาะค่ะ บางคนก็คนมั่งใส่มั่ง ให้ค่อยๆ ใส่ไป แล้วก็ซิมเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่ง ซิมมาค่ะ แล้วถ้ามันเปรี้ยวยังบ่ได้ก็เติมอันน้ำมันมะขามลงไปอีกค่ะ ถ้าได้แล้วก็พอ พอแล้วก็หม้อเดือดแล้วก็ซิมเบิ่งได้รสชาติแล้วก็เติมพริกค่ะ พริกขั่ว พริกขั่วแล้วแต่ชอบค่ะ สิเอาน้อยเอาหลาย ต่อจากนั้นเสร็จแล้วเฮาก็จั่งค่อยมาเติมแป้งมันผสมน้ำค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้วคนไปเรื่อยๆ ตอนที่หม้อเดือดๆ เนาะค่ะ คนไปจนกว่ามันจะข้นได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติเฮาโอเคหรือยัง โอเคแล้วเฮาก็ปิดไฟค่ะ รอให้มันเย็น นี่มันก็เย็นแล้วเนาะค่ะ เย็นแล้วเฮาก็จะเติมกระเทียมเจียว โอ้ บ่แม่น หอมแดงเจียวค่ะ <laughs> หอมแดงเจียว แล้วก็พริกทอดค่ะ เนาะ เสร็จแล้วแอดก็อยากให้มันออกกลิ่นหอมๆ แหน่จักหน่อยของพริกทอดนะคะ แอดก็เลยขยำขยำพริกทอดค่ะ ครึ่งหนึ่ง ขยำให้มันแตกๆ ให้เม็ดมันแตกออกมาเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็อันซุมเป็นเม็ดๆ อีกครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดจั่งซี้ เพื่อที่ให้ได้กลิ่นหอมของพริกทอดเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับน้ำจิ้มของเฮา นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ สีสันสวยงามค่ะ หอมนำค่ะ นี่นะคะ เอาน้ำจิ้มขึ้นมาราดค่ะ โอ้ นี่เลย จิ้มลงไป นี่ค่ะ โอ้ นี่เลยค่ะ พริกล้วนๆ หลังจากที่ไปเบิ่งคลิปมาแล้วเนาะค่ะ นี่ เฮาก็เสร็จสรรพ หน้าตาก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวมาชิมนำกันเนาะค่ะ นี่เลย รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวนำหวานตามค่ะ กลมกล่อมค่ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นยืนกินสูตรสุรินทร์นะคะ มาค่ะ ชิมนำกัน แซ่บค่ะ อร่อย มันก็จะเป็นรสชาติกลมกล่อม คือเปรี้ยวนำ แล้วก็หวานตามนิดๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้สูตรด้านล่างเด้อค่ะ เป็นสูตรจากของจังหวัดสุรินทร์อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะ พริกทอด ใส่พริกทอดไปนำ ผู้ใดมักเผ็ดกะนะคะ เอ้า อร่อยค่ะ คิดพ้อตอนเป็นสมัยเด็กน้อยเนาะค่ะ ไปซื้อลูกชิ้นหน้าโรงเรียน แล้วก็ยืนกินค่ะ แซ่บค่ะ ชิมมั้ง
กินเลย กินเลย
มา มา มาชิมมั้ง มา เป็นแม่มาชิมมั้งค่ะ แซ่บ มา
แซ่บก็กิน
มา เดี๋ยวค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็จิ้มพริกไปเลยค่ะ แต่ว่าแอดบ่ค่อยได้ <laughs> เอาไปลองมึงค่ะ สูตรของ สูตรของเจ้านี่อร่อยค่ะ เปิด ใส่ออกมาแล้วกลมๆค่ะ บอกเลย พอดี แซ่บค่ะ มาแม่ ยายมาซิมเบิ่ง ยายมาซิมเบิ่งเร็ว แซ่บบ่ มาซิมเบิ่งสูตรนี่แซ่บเด้ มันก็จะออกรสชาติหอม หอมพริกทอดแล้วก็หอม อันกลิ่นอันหอมแดงเจียวค่ะ ได้ใจค่ะ
ชิมจะดังอยู่
นี่ ชิมเลย แตงอ่ะ
เผ็ดเผ็ดเลยบ่กินนำ
<laughs> เอาลูกชิ้นรุด เอาพริกไปนะ มันเข้มข้น
อยากอ่าน
ค่ะ เอาไปลองเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บคักค่ะ นี่ เจ้านี่ สูตรเขานี่คักขนาดค่ะ แซ่บ อ๋อ พริกจิ้มบ่ถูกค่ะ มันวิ่ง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  ไปละ น้ำจิ้มนี่เหลือหลายค่ะ สามารถเก็บไว้ได้อีกเนาะค่ะ ก็แช่ตู้เย็นค่ะ แต่ว่า กินแต่กับแตงก็แซ่บอ่ะ เสียงนี่ยังไงจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจ้ะ ถอดไมค์กันค่ะ เดี๋ยว เอ้า ไมค์หักเออ ไมค์หักค่ะ นะคะ เอาแตงจิ้มซื่อๆ ก็แซ่บอ่ะ สูตรเขาดีจริงค่ะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ แซ่บอีหลี น้ำจิ้ม หอมกระเทียมดอง ไปบ่ลองเฮ็ดนี่พลาดค่ะ เดี๋ยวค่ะ ต้องกินผักนำ รู้สึกว่า อ้าว นี่ค่ะ ต้องคลุกน้ำหลายๆ เหนียวเหนียว
ก็ไว้ผู้ใดอยากกิน
อ่ะ
พอแล้ว อิ่มแล้ว
มายัง เอ้า แม่มันบ่อยากเข้ากล้องละ บ่เป็นหยัง
กินแล้วอยู่ในเฮือนนำเด็กน้อย
เอ้า
กินนำหลานเนาะ
อ่ะ <laughs> ใส่พริกค่ะ
กินสองไม้หรอวะ
แซ่บจ้ะแซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บเนาะ
หอมบักพริก
หอมบักพริก
หอมพริกหอมพริก
แซ่บ หอมค่ะ กับต้นหอมกับแซ่บ ลูกชิ้นเนื้อค่ะเนี่ย ทำไง ฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตก นี่ เลยค่ะ น้ำจิ้มข้นๆแซ่บๆ กระเทียมมัน กระเทียมดอง อร่อย <laughs> ทำไงอ่ะ อร่อยค่ะ มื้อนี้แซ่บคัก คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเลยค่ะ มื้อนี้กะ เฮากะมาเฮ็ดลูกชิ้นยืนกิน สูตรบุรีรัมย์เนาะค่ะ อันนี้อร่อยมากสูตรนี้ ตามฮอยลิซ่าแบล็คพิงค์เนาะค่ะ <laughs> ตามกระแสนิดนึงค่ะ อาจสิช้าหน่อย <laughs> แต่ก็แซ่บค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาไปหาซื้อกินอยู่บุรีรัมย์ก็ไกลเกินค่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดกินเอง ลองเบิ่งเด้อค่ะ สูตรนี้ของแท้ค่ะ อร่อย สำหรับมื้อนี้กะ เฮากะจบคลิปแค่นี้แล้วนะคะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ